ไม่เป็นไรเห็นใจอาเขา
อ่านอ่านอาจจะอ่านลางๆแล้วเดี๋ยวนี้
เออเออ
อาจัดไปค่ะเต้นได้ช่วยกันเต้นได้
เชิญจ้า ผลงานของ สองสาว จากไหทองคำ
สาวๆได้หมดสู้เขานะจ๊ะ คักมึงแน่ละคิดจังไหนก็ให้บอกมาบางคิดบางหุ่นบางหน้าบ่ว่าใจมันละลายมาเว้นมาวนมาหยอกแต่บอกบอกพูดสึกจังได้บ่ยอมคนความในใจคือสีได้จังไห้แดง
แม่ผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่ผู้ใดมาซ้อมเบิ่งถึงตาถึงใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเล
แม่นผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นผู้ใดมาซ้อมเบิ่งสิฮักปานใดก็คงบ่ได้หากอายบ่ยอมสิเป
แค่ไอเนี่ยมาก่อนแน่ๆเอามือบาดในหัวใจสิเพอ้าวสิเพสิเพเอเอ
ไอได้มาก่อนเนี่ยแหละบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอเอ
แค่ไอเนี่ยมาก่อนแน่ๆเอามือบาดในหัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอ
ไอได้มาก่อนเนี่ยแหละบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอละลา
อยากรู้ที่จ้องมา ที่สงตาอยากรู้ว่าคิดยังไง
อยากถามให้แน่ใจ ว่ามีใครในหัวใจหรือยัง
อยากรักก็ต้องลองถ้าแค่จ้องจะมองอาจเห็นว่า
อาคิดจริงจังช่วยมาสักนิดให้ฟังคิดยัง
เอาไปไปไปเร็ว
แม่
ผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่ผู้ใดมาซ้อมเบิ่งถึงตาถึงใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเล
แม่นผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นผู้ใดมาส่องเบิ่งสิฮักปานใดก็คงบ่ได้หากอายบ่ยอมสิเพ
แค่ไอแน่มาก่อนแน่ๆเอามือบาดในหัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอ
ไอได้มาก่อนเนี่ยแหละบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอ
แค่ไอแน่มาก่อนแน่ๆเอามือบาดในหัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอ
ไอได้มาก่อนเนี่ยแหละบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอละลา
แค่ไอแน่มาก่อนแน่ เอาเบิ่งบาดได้หัวใจสีเพสีเพสีเพ
แค่อายได้มาก็เนี่ยแหละมันได้หัวใจสีเพสีเพสีเพ
แค่ไอ้ได้มาก็ได้แหละเอาเบิ่งบาดได้หัวใจสีเพสีเพสีเพ ละลา
มือดัง
เอาปรบมือดังๆหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ๆหลานน้ำเพชร
ขอบคุณสำหรับ
และก็หลานพันล่า
ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือที่ดังสนั่นด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะ โอ้โห
จ้า
ยังไงนะต้องขออนุญาตฝากผลงานการติดตามพวกเราทั้งสองคนเอาไว้สักนิดนึงแล้วกันนะคะ
ค่ะก็ฝากติดตามมาด้วยละกันนะคะ Facebook ไอ จี TikTok นะคะพอลล่าไหทองคำทุกช่องทางเลยค่ะ
Facebook ไอ จี TikTok น้องน้ำเพชรไหทองคำเช่นกันค่ะ
ขอบคุณในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำส่งศิลปินสองสาว
ก็ต้อง ใช่ค่ะ
รุ่นจูเนียร์ของไหทองคำ
ใช่ค่ะต้องขอขอบคุณอาจารย์พ่อประจักษ์ชัยด้วยนะคะที่
มาพร้อมกับวิดีโอ
ใช่ค่ะ
จ้า
ส่งพวกเรามาเป็นตัวแทนของไหจูเนียร์มานะคะ
จ้าจ้า
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณทั้งสองสาวเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่ว่า มันน่าแปลกใจนะ พอน้ำเพชรกับพอลล่าออกมา